สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็โหมด Infantry มาแล้วนะครับ กับการเล่นเป็นโค้ด beta นะครับนี่ฮะจะอยู่มุมขวาบนนะครับ คุณจะคลิกเข้ามาที่ Infantry CBT ก็ได้ หรือจะเป็น Event and Tournament ก็ได้นะครับสำหรับใครที่ได้อีเมลแล้วนะคือลงทะเบียนแล้วก็ได้อีเมลแจ้งเตือนมา คุณก็จะได้เข้ามีสิทธิ์เข้าเล่นนะฮะแต่ถ้าคุณลงทะเบียนแล้ว แต่ยังไม่ได้อีเมลเนี่ยก็อาจจะต้องรอในรอบถัดไปนั่นเองนะครับผม นี่ฮะก็จะมีด้วยกัน 2 โหมดนะครับ ก็จะเป็นโหมด Real Life โหมด AB นะฮะแล้วก็โหมด Real Life 2 โหมดนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันหน่อยครับกับโหมด Real Life ครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะ เราก็สามารถเลือก loadout ได้นะครับนี่ นี่ฮะแล้วก็มีปืนให้เลือกเยอะเลยนะครับ ซึ่งในโหมด Real Life เนี่ยคุณจะเห็นไหมฮะ4/4 ก็คือคุณสามารถตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ 4 ครั้งนะครับ แล้วก็เกิดยานพาหนะเนี่ยจะใช้ point SP ในการเกิดนั่นเองนะครับผม โอเค เรามาเกิด M4 แล้วกัน ดันเข้า B เลยครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นก็เนี่ยเหมือน Enlisted เลยนะครับ แล้วก็เวลาเปลี่ยนโหมดปืนก็ด้วยการกดปุ่ม Y นะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆขึ้นมานะครับผม ซึ่งก็จะเปลี่ยนโหมด Semi Full Auto อะไรก็ว่าไปนะครับ เลข 3 เปิดเลเซอร์ เลข 4 เปิด ตัวไฟฉายอย่างนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนเราก็จะใช้งานด้วยนะ แล้วเวลาควบคุมเพื่อนก็แค่กด alternate นะครับ กด alternate แล้วก็กดมันจะขึ้นเมาส์ขึ้นมาใช่ไหมแล้วกดปุ่มเลขนี่ ก็ไปเป็นเล่นเป็นลูกน้องได้นะครับผม แล้วก็เวลาคำสั่งนะครับ ให้คุณกด X นะครับนี่ แล้วก็มันก็จะมีคำสั่งสั่งให้เลขน้องที่ 1 อยู่ตรงนี้โทษทีแล้วก็กด X ถัดไปนะแล้วก็ปล่อย นี่ X ที่ 4 ก็จะเป็นหมายเลข 4 X ที่ 5 เป็นคนที่ 5 ถ้าใครไม่รู้ปุ่มให้กด F1 เนี่ยก็จะมีปุ่มสอนอยู่นะครับ อุ้ย มันจะเป็นเสียงโดรน Movement นี่ค่อนข้างอืดนะ ตัวละครจะเดินค่อนข้างช้า ในโหมด Realist จะไม่แสดงชื่อนะครับ โอ้โห ผมว่าจะวิ่งถอยกลับมาไม่ทัน <laughs> เยอะมาก เยอะมาก ปาระเบิดนำร่องไปก่อน แลกกัน ปิงเรา200มันก็จะดีเลย์หน่อย <laughs> ไม่หน่อยละดีเลย์เยอะมากเลย ลด โอเค thank you อยู่ด้านข้าง ปรับเป็น full auto อยู่ด้านข้าง เวลาเราตายก็อย่างที่เห็นเลยครับเราก็ จะไปเล่นลูกน้องได้นะฮะแต่ถ้าสควอตเราตายหมดเลยแล้วก็จะต้องไปเกิดใหม่ กดเลข1ซ้ำนะครับจะเป็นการใช้เครื่องยิงลูกระเบิด โดนเกราะ โอเคเรียบร้อย ปืนใหญ่ลง ยิงเปิดทางไปก่อน แต่ซาวอะไรพวกนี้ทำมาดีนะแต่มันจะแบบเสียงมันจะดีเลย์หน่อยเมื่อกี้ เวลายิง ลูกระเบิด โอ้โหดักบน เดินอยู่เป็นลม คุณจะเจอบ่อยมาก <laughs> ดักบนตึก เขาอยู่ข้างบน เป็นเซมิ จะยิงโดนนะ โอเคเรียบร้อย full auto มันยิงยาก ระยะไกล smoke เนี่ยมันยังมี bug อยู่นะผมจะกด G อีกรอบหนึ่งกดไม่ได้ เนี่ย smoke ผมเหลือ2ลูกนะผมกดปาไม่ได้ โอเคเข้าอันนี้ละเปลี่ยนเป็น full auto ครับ อาคาร ผมไปดักอาคารด้านหน้า จุด C โดนยึดอยู่ โอ้ดีนะวิ่งออกมาทัน จะเป็นลมมั้ง มันอยู่ในอาคารนั่นแหละ พยายามยิงใส่มันอยู่ ผมกดสโมกไม่ได้ ผมจะปาสโมกแล้วดันเข้าอ๋อไม่ทัน มันก็ยังมีบั๊กอยู่นะโค้ดเบต้า โอเคเพื่อเรายึด C ได้แล้วครับ เรามาเล่นเป็น DMR กันหน่อย เพื่อเราอยู่ข้างบนตึก จุด A โดนยึด ไม่โดน โดน ไม่ตายโอเคได้สิ นี่ ไม่ตายอีกแล้ว อุ๊ยรถถังมา โอเคได้แท็กครับ แต่โดนแผ่น BIA เขา ลุมยิงเขาปืนเขาพัง โอเคคิดจะเข้าแท็ก โอ้โห ลบ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย 84 เอ้ย T90 พังไปละ เฮ้ยบีม สูงไป ถอย ไม่โดนเลย โอเค critical hit คนขับไม่ตาย โดน30 มิลลิเมตรอีก อ้าวด้านหลัง เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโดรนให้ดูนะฮะ คือมองเห็นกันยากมากเลย <laughs> ฝุ่นอะไรไม่รู้เยอะแยะ โอเคเดี๋ยวผมเล่นเป็นโดรน โดรนคามิคาเซ่ครับ จะติด cooldown อยู่นะ20 วิ อะไรดำๆไกลๆตรงนู้น อ๋อโดรน เราก็เล่นเป็นโดรนเหมือนกันครับ เฮลิคอปเตอร์ มันก็ยังจะมีจุด bug texture อะไรต่างๆอยู่นะ เดี๋ยวผมเล่นเป็นผมมี MANPAD ปะ โอเค MANPAD ไหนละ นู่น โอ้ ชนตึก
One magazine left!
อ๋อร่วงไปแล้วครับ มาเล่นโดรนเหมือนเดิม เดี๋ยวผมหารถก่อน อันนี้ผมเล่นเป็นโดรนคามิคาเซ่อยู่นะโอเคเราได้ Axis BMP3 อ้าว BMP3 เพิ่งโดนยิง โอ้ยมีคนยิง RPG เสียงในตึกนี่ ผมจะหารถ มาเจอละเจอละเจอละ T90 T90 เฮ้ย BMP3 ใช้ BMP3 ดีกว่าครับ เราจะต้องเอามุม ขึ้นขึ้นขึ้นมุมสีขาวไม่มา มันยังชนไม่ได้ มันต้องเอาหัวรบชน ไอ้สีเทาๆตรงนี้มันไม่ใช่นะฮะ คุณจะต้อง โอเคต้องมันจะเป็นอีกสีขาวอันหนึ่ง นี่เมื่อกี้วิ่งลงไป ไม่รู้มองเห็นทันกันปะ นี่อันนี้คือหัว มันจะต้องใช้อันนี้ชน โอ้โหโดนยิงตาย บ้าเอ้ย มันจะคุมโดรน เดี๋ยวผมต้องเล่นใหม่ หรือมันต้องโชว์ให้ได้ ของเด็ดครับ กูดาวอยู่20 วิ โอเค เนี่ยที90ที90 2คันเลย ไม่ได้ไม่ได้ไอหัวขาวๆยังไม่มา มันใช้ยากอยู่นะ โอเคเอบามมายิงด้านหลัง ระเบิดไปละ E90 อีกคันหนึ่งไปไหน ไป นี่มาแล้วมาแล้ว ชุบ โอเค ไม่พังครับ ยังไม่พัง แต่เป็นเป้านิ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปยึดซีครับ โดรนใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ มันจะติดคูลดาวน์อยู่1 นาที แปะ C4 ตัดรูเข้าไปครับ โดนมาเลย16 วิ 3 2 1เดี๋ยวบินหาดู เอโดนยึด หมอกเยอะมาก มองอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็อยู่ในอาคารกัน โอ้นี่ชน โอเค ได้1คิวครับ เราต้องไปเข้าไปยึด B ก่อน เราเสียเปรียบ สกอร์อยู่ ต้องรีบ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  ทันครับ โอ้โห จุด C โดนยึด ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปเล่นคนที่5ที่อยู่ตรง C อยู่ข้างบนเหรอ ผมหาตัวเขาไม่เห็น ไม่ตาย โอ้โห เบิร์ดไปหลายนัดไม่ตาย เขาโดนเกราะด้วยนะ ผมยิงโดนเกราะเขา อีกนิดเดียว โอ้ my god ได้ไหมได้ไหมโอเค ปาระเบิด เช็คก่อนครับข้างบน โอเคยึดจุด C ขึ้นนะครับ เป็นโดรนอีกรอบนึง ยึด C โอเค กลับมากู้สกอร์ได้ครับ เสียงปืนป้อแป๊ะป้อแป๊ะอยู่แถวนี้ อยู่บนอาคาร สกอร์หมดก่อนไหม ขอชนก่อน น่าจะไม่ทันแล้ว โอเคเรียบร้อยชนะ โอ้ได้ยินเสียงรถมาพอดี แต่ทีนี้โอเคไม่ทันละ <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด Infantry นะครับ คืออันนี้คือยังแต่งปืนยังทำอะไรไม่ได้นะ ก็เป็น preset นะครับ นี่ก็มีปืนให้เลือกเล่นหลากหลายรูปแบบนะ สนุกใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเป็น motion sickness อาจจะปวดหัวนะสำหรับโหมดนี้เพราะว่ามันยังไม่มีการให้ปรับ FOV ได้นะครับผมเล่นไปสักพักผมก็มีอาการมึนๆเหมือนกันแหละนะครับผม อาจจะต้องพักบ้างนะ แล้วก็ค่อยกลับไปเล่นใหม่ โหมดนี้มี 3 วันนะครับ24 25 26 นี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ทันก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ต้องเดี๋ยวรอการประกาศ closed beta อีกรอบใหม่นะครับผม ครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ